โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่ในช่อง Boss Studio นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับคนที่อยากเล่นเกมกับผมนะครับ แล้วก็ข่าวมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีนะครับ ประมาณนั้นเลย เอาข่าวดีก่อนละกันนะครับ ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยเล่นกับผมได้เลยได้ที่TS นะครับผม TS 3นะครับ TS 3นะ ก็วิธีการใช้อะไรต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้ที่หลังไมค์หลังไมค์คือว่าสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีการใช้อะไรต่างๆให้นะครับ ย้ำนะครับ ผมว่าได้เล่นกับผมแน่นอน ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ คือคนที่มาเล่นกับผมนะผมได้อัดคลิปเล่นกับผมแน่นอน ถ้าเป็นไปได้อย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นไปได้อาจจะแบบ ได้เล่นกับผมทุกเกมเลยนะ อาจจะแบบมาอัดคลิปทำคอนเทนต์ด้วยกันประมาณนั้นเลยนะทุกคน ยกตัวอย่างนะครับเกม Among Us อย่างเงี้ยก็ใครได้ดูคลิปล่าสุดไปก็เล่นกัน 5 กว่าคนเองนะครับ มันก็เลยมีคอนเทนต์แค่นิดเดียวแค่คลิปนั้นแหละคลิปเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ จะแบบหาคนมาทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ก็จะเอาคนที่ดูในช่อง Boss Studio อยู่นี่แหละครับผม ข้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนเฮ้ยทำไมผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เกมเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็ผมอยากพูดตรงๆเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ก็เกม Minecraft เป็นเกมที่แบบ มันก็หนุกนะครับ มันก็หนุกแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างผมละกัน ผม ไม่ได้ ผมไม่ได้เรียนสายคอมพิวเตอร์นะครับ บางคนเนี่ยผมได้เรียนแต่ว่าผมไม่ได้เรียนสายคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วผมก็เรียนสายที่แบบผม เรียนอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าบางคนรู้แหละ คือว่าผมอยากใช้ณตอนนี้เล่นให้แบบให้มันสุดๆนะครับ อยากแบบยังไงอัดคลิปเกมที่ตัวเองอยากเล่นมากๆนะครับ ก่อนที่ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ายิ่งโตไปเกมก็จะแบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ปี 1 ปี 3 ผมน่าจะไม่ได้จับคอมแล้วมั้ง อาจจะได้จับแหละ นานๆทีอาจจะได้จับนะครับ แล้วก็ช่องสำรองผมนะครับ ลองไปดูได้เลย คือช่องอะไรก็ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ เร็วๆนี้ช่องนั้นจะมีคลิปลงแล้วนะ เป็นพวก vlog มากกว่านะครับ ช่องนั้น เดี๋ยวผมไว้เจอกันครับ ใครที่อยากเล่นกับผม ก็ติดต่อหลังไมค์ได้เลย เดี๋ยวผมเอา IP test ให้นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ เล่นกับผม พวกผมได้หมดเลยนะครับผม ไว้เจอกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบาย